ไข่ดาว ไข่ดาวครับ โอ้โหวันนี้ อากาศดีนะไข่ดาวนะฝนตกด้วยนะวันนี้ ฮะ ฮะ วันนี้อากาศดีจังเลยวันนี้ฝนตก น้องแมวไข่ดาวกินอาหารพร้อมกับฝนตกนะครับนี่ น้องแมวไข่ดาวตัวนี้ท้องเริ่มป่องแล้วนะครับผม ท้องเริ่มป่องแล้วนะครับไข่ดาว ป่องแล้วนะเนี่ยฮะ อ้วนนะเราเนี่ยไข่ดาวเอ้ย ไข่ดาวท้องป่อง อ้วนนะเราเนี่ยฮะ โอ้ย อ่าอิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็มากินน้ำนะครับ นี่ กินมีน้ำเตรียมพร้อมนะครับ น้องแมวมีน้ำเตรียมพร้อมนะครับอิ่มแล้วก็มากินน้ำนะครับ น่ารักมากๆนะครับน้องแมวไข่ดาวนะครับน้องแมวไข่ดาว อิ่มแล้วก็มากินน้ำ กินอาหารพร้อมกับฝนตกบรรยากาศดีมาก ดูน้องแมวกินน้ำนะครับน้ำ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแมวไข่ดาวนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ